อันนี้เป็น สถานที่ นางสุชาดามา อธิษฐาน ขอ พรสองอย่างคือขอให้มี สามีตระกูลเสมอกันและให้มีบุตรเป็นผู้ชาย เมื่อนางสมปรารถนาแล้วจึงได้นำมา ถวายข้าวมธุปายาสที่ต้นอะชะปาลนิโคธนี้ เรียกว่าเป็นสถานที่สำคัญ แล้วก็ นาง ก็ได้ บวงสรวงเทวดาที่ตรงนี้ แล้วที่ตรงนี้ก็เป็นที่ เสวยมุตสัปดาห์ที่ ห้าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยนะ ก็เลยทำให้ อันนี้มีความสำคัญ ชาวพุทธทั้งหลายก็พากันมา อันนี้ก็มีเยอะ มา มีความสำคัญต้นอะชะปาลนิโคธ คนก็มา บูชาสักการะ สถานที่ อธิษฐานแล้วสำเร็จอธิษฐานแล้วสำเร็จ ก็เป็นสถานที่เสวยวิมุตติสัปดาห์ที่ห้าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ หลังจากที่บวงสรวงวิมุตติตามที่ต่างๆแล้วก็กลับมาที่นี่อีกนะ ก่อนที่จะเสด็จไป ที่เมืองพาราณสี ก็ได้มา ทับนั่งแล้วก็ได้เสด็จไป ที่ เมือง พุทธคยาไอพาราณสี แล้วก็ได้ ไปแสดงธรรมที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ก็ได้ กลับมาที่คยาอีกครั้งหนึ่งถือว่า เป็นที่สำคัญที่ ชาวพุทธทั้งหลายก็พากันมา ไหว้บูชาสักการะ ที่ เรา สำคัญ มีชาวพุทธ ได้มากราบไหว้มา บูชาสักการะ ถือว่าเป็นบุญ อันนี้ก็จะเป็นต้น หลัง ตั้งแต่ก่อน แต่ก่อนก็จะไม่ นานขนาดนี้ สองพัน กว่าปี นางสุชาดาก็ถือว่าเป็นคนสวยคนงาม ที่เป็น ลูกสาวของ เศรษฐีในเขตอุรุเวลาเสนานิคม มาปรารถนา แล้วก็พระพุทธเจ้าก็ได้ยกย่องว่า มี อานิสงส์มากอานิสงส์มากก็มี ตอนที่นางสุชาดาถวายข้าวมัทุปายาตแล้วก็ที่ จุนทะได้ถวายอาหารมื้อสุดท้าย ก็เลยทำให้พระพุทธเจ้าก็ได้ยกย่องว่าทาน สองครั้งนี้มีอานิสงส์เสมอกันมีอานิสงส์มาก คนก็บางคนก็มาอธิษฐานบูชาขอพร หรือว่ามาดูมาเห็นสถานที่ ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ เราได้ มา มาเห็น เข้าใจ ใน สถานที่คนที่ไม่ได้มาก็ดู YouTube เอา ถ้ามีบุญวาสนาก็ มา บูชาสักการะเป็นสถานที่ร่มรื่น สงบ สงบร่มรื่นตาม ก็พระพุทธเจ้าก็นั่งเจ็ดวันไม่ได้ไปไหนก็ ไม่ถูกแดดนะเพราะว่ามันร่มดีนะฮะต้นอะชะปาลนิโคธนะ ถือว่า ที่สำคัญที่หนึ่ง ครับ มีนางสุชาดา ผู้ได้มีความสวยงาม ได้ถวายข้าวมัทุปายาต ต่อ องค์สมเด็จต่อพระโพธิสัตว์ ต้นไทรต้นอะชะปาลนิโคธ
और ठीक है बाबा, बैठा दिया, बैठे रहते।